หลายคนครับทำการตลาดมาแทบตายแต่สุดท้ายมาพลาดตอนปิดการขายผ่านทาง inbox ครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นครับลูกศิษย์ของผมนะฮะก็เป็นเจ้าใหญ่เลยฮะขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นครับเวลามีคนทักมาหาเขาว่าสินค้านี้ราคากี่บาทนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเขาก็ตอบราคากลับไปทันทีเลยปรากฏว่าพอลูกค้าเห็นราคาเปรี้ยงก็หนีหายครับ อ้าวแล้วอาจารย์เขาถามราคามาแล้ว เราไม่ตอบราคาเลยแล้วเราจะตอบอะไรดีครับ เคล็ดลับก็คือพวกเราครับหลังจากที่ลูกค้าทักเราเข้ามาแล้ว เขาสอบถามราคาต่างๆเข้ามาแล้วนะครับอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งรีบขายครับ อย่าพึ่งรีบขายครับเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเช็คความในใจเขาก่อน นะครับ ว่าจริงๆแล้วที่เขาต้องการซื้อเนี่ยผลลัพธ์ของเขาต้องการอะไรเช่นลูกค้านะสนใจเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราแล้วสอบถามเขามาราคาเท่าไหร่อย่าเพิ่งตอบว่ากี่บาทครับ เราถามเขากลับไปก่อนครับ เช็คความในใจเขาก่อนว่าเขาจะซื้อไปทานเองหรือซื้อไปฝากใครหรือเปล่า เพราะถ้าเขาซื้อไปฝากเองเราจะได้แนะนำถูกครับ ว่าควรจะ กินแบบไหนถ้าเขาไปซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เช่นซื้อไปฝากผู้สูงวัยผู้สูงอายุแบบนี้ครับเราก็จะแนะนำรสชาติที่เหมาะกับผู้สูงอายุ เห็นไหมครับ หลังจากที่เขาถามมาแล้วถามมาปุ๊บอย่าเพิ่งตอบปั๊บครับเราตอบกลับไปด้วยคำถามเพื่อกลับมาคุมเกมการสนทนาในครั้งนั้นครับเช็คความลับในใจของเขาได้เช็คกำแพงในใจของเราของเขาได้และเราตอบกลับไปตอบโจทย์ความลับในใจของเขา คลี่คลายความกังวลของเขาได้โอกาสปิดการขายจะสูงมากครับ ดังนั้น ก่อนที่จะปิดการขายอย่าลืมข้อนี้สำคัญมาก เช็ค ความลับในใจของเขาก่อนทุกครั้งนะครับ และนี่คือหนึ่งเคล็ดลับจากหลายๆข้อในเรื่องของการปิดการขายผ่านทาง inbox นะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคใหม่ๆเทคนิคอื่นๆครับฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์เก่งภูวนัยด้วยนะครับและถ้าชอบ ฝากแชร์นี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ